สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆคนและสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้นะครับในเพจ นะครับออกก่อนพลังเลขนำโชค นะครับมาเจอกันวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบ สอง สิงหาคมหกแปดนะครับ วันศุกร์ก็ มีแนวทาง มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับนะ จะเป็น ตำฝั่งโขงพี่น้องนะครับใส่น้ำปลาร้า ปรุงรสก่อนพาจวดนะครับแซ่บทุกครัวนัวทุกคำ ยังไม่พอนะครับมาตำไทย นะครับแซ่บๆนัวๆกันนะครับ ตำไทยขนมหวานไทย นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนแจ้งผลการรับชม รับฟังให้ทราบหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัดพิมพ์หนึ่งภาพเบลอเสียงขาดหายพิมพ์ศูนย์นะครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าพี่น้องอขอ แจ้ง ให้ทราบหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ไมค์ไม่รู้มันเข้าหรือเปล่านะครับ นะครับแจ้งพิกัดด้วยเด้อนะครับเราจะได้ หาสาเหตุนะเพราะใช้ไมค์นั่นจะน่าจะเป็นครั้งที่สองในการใช้ไมค์ นะครับ นะครับสวัสดีครับคุณแมนนะครับเป็นยังไงนะครับเสียงสวัสดีครับคุณกัญญา นัทนะครับ ชีวิตเทาเทาคุณแดง คุณจูนคุณ คุณซูมนะนะครับและคุณรำไพคุณถาวร คุณปรันปริยา คุณสมบัติชัดเจนเนาะมีเสียงนะครับทุกคนนะครับคุณธัญธร คุณสุวรรณีคุณวันชัยนะครับชัดโอเคเนาะขอขอให้ มีเสียง <laughs> ที่สำคัญเนาะภาพอาจเบลอฟังเสียงพูดก็ยัง ได้ใจความนะครับ มีแต่ภาพ เสียงไม่มีก็ ก็ยัง ยังไงยังไงอยู่เนาะเพราะนั้น ทางที่ดีนะครับมี ทั้งเสียงและภาพชัดเจนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แจ้งผลการรับ ชมรับฟังคุณกัญญาณัฐอยู่สระบุรีชัดเจนคุณวันชัยพังงาก็ชัดเจนนะครับ โอเคชัดเจนเนาะนะครับอยู่โคราชคุณแสงจันทร์ชัดเจน นะครับโอเจนะครับขอให้มีเสียงนะครับ วันนี้เป็นตำนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะครับก็ ไปไลฟ์สดในเพจน้ำปลาร้านะครับกรพาจวดในส่วนของ ตำไทยหรือรัฐบาลไทย นั้นน่าจะเป็นตัวเลขวิ่งเงินล้านนะครับคราวที่แล้วให้ห้าไปออกหกห้า ห้าหกนะครับ นะงวดนี้ นะตัวเด่นและตัวเต็มลงใน ในกลุ่มในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์น่าจะ กระจายไป ทั้ง YouTube แล้วล่ะนะครับ ใคร ยังไม่เห็นเดี๋ยวก็จะได้มาให้กันนะครับเพจปลอมเยอะมากอาจารย์ ก็จะหาเจอ นะครับน้ำปลาร้า กรพาจวดนี่คงไม่ปลอม <laughs> เออนะครับตามชื่อเลยเนี่ยนะครับไม่ปลอมภาพเพจนั้นจะได้เห็นก่อนนะครับเพราะไปเปิดการมองเห็นอย่างน้อย มันไม่ผิดกฎชุมชนเนาะเพราะว่าเราตำใส่น้ำปลาร้าอย่างนี้นะแต่ถ้าเพจนี้นะครับต้องดูนะครับยอดผู้ติดตาม ต้องดูยอดผู้ติดตามนะครับปลอมมันไม่มีผู้ติดตามเยอะพี่น้องเข้าใจเนาะ นะเฟซ นะครับไม่มีเด้อชื่อออกกรพลังเลขนำโชคนะเป็นเพจเท่านั้นนะครับถ้าเพจนี้นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะหลังร้านดูว่า ขณะนี้เนี่ยนะครับเอา เนี่ยครับมีคนติดตามอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สิบสี่ คนนี่นะครับขณะนี้ นะครับต้องดูผู้ติดตามให้กดดูที่รูปโปรไฟล์เวลาเขามาเม้นเรานะครับทุกคน ให้ดู นะถ้าน้อยกว่านี้นะมันก็เป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะเขาอาจจะเอาโปรไฟล์ไปใช้ นะวิธีวิธีตรวจสอบนะ นะให้กดเวลาเขามาเม้นอะไรก็แล้วแต่ในคอมเมนต์ให้กดโปรไฟล์มันก็ยัง มันก็จะลิงก์ไปยัง Facebook ส่วนตัวหรือเพจของเขาเลย นะครับสามารถเลื่อนจนสุดๆว่าไอ้คนนี้นะเปลี่ยนโปรไฟล์เมื่อไหร่ เพิ่งจะเปลี่ยนห้านาทีสิบนาทีหรือวันสองวันอันนั้นแหละกลุ่มมิจฉาชีพเลื่อนจนไปถึงว่าเขาเปิด Facebook นะเปิดเพจวันที่เท่าไหร่ นะเราต้องตรวจสอบแบบนั้นนะครับ นะไม่ใช่สิ่งที่เห็นปุ๊บแล้วเชื่อเลยจำรูปภาพอย่านะครับสิ่งที่เห็น มันไม่เป็นอย่างที่เห็นว่ารูปภาพ อ่ะมีการเอาไปปลอม ให้คน เชื่อได้นะเพราะนั้นให้เข้าไปในเพจบริษัท นะครับ นะครับเพจบริษัทใครอยากรู้ ก็ไปตามนี้นะครับกดติดตามไว้นะเนี่ย น้ำปลาร้านะครับก่อนพาจวดมีคนติดตามอยู่ตอนนี้อยู่หมื่นสาม อันนี้จะไปไลฟ์สดก่อนเลย นะครับส่วนมากก็หนึ่งหนีพวก กลุ่มมิจฉาชีพ นะครับเพราะนั้นก็ให้ไปติดตามเพราะนั้น ได้เห็นแนวทาง ก่อนเพจนี้เพราะเพจนี้ นะก็ส่วนมากก็จะมาใกล้ ที่จะออกแล้วเนาะเออประมาณนี้นะครับ ตำฝั่งโขงนะครับใส่น้ำปลาร้า ก่อนพาจวดนะครับ น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ ของวันศุกร์นี้นะครับเป็นศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์เน้นที่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ สามตัวชุดเดียวห้าศูนย์สี่ นะครับนั่นเน้นคือศูนย์สี่และศูนย์ห้า สังเกตตัวแดงๆนี่แหละเลขชุดสี่ตัว นะครับประมาณนี้ ทันไหมเอ่ย นะโอเคนะต่อไปจะเป็นตำไทย น้ำปลาร้าขวดเท่าไหร่นะครับน้ำปลาร้าสี่ขวดหนึ่งร้อยบาทมีค่าจัดส่งหกสิบบาทสี่ขวดรวมค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยหกสิบพี่น้อง อ้าว รัฐบาลนะครับเอาพิมพ์ตำไทยยังไม่เห็นอ่าบางคนก็เห็น บางคน อ้าว ให้ไปแล้วเนาะนะ บางคนก็ว่าเด่นเก้าคุณตั้มเด่นเก้าอ๋อบางคนก็ไม่เห็นอ้าวจะทวนนะครับพิมพ์เด้อ นะครับรัฐบาลนะครับ อืม อ่างวดที่แล้วอาจารย์ให้ห้าเนาะเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวฟิวเจอร์มัน งวดที่แล้วอาจารย์ให้ห้านะครับอ่ามันออกอะไรล่ะแปดหกห้าแปดห้าหกเนาะ งวดนี้นะตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านเนี่ยนะครับ เป็นเก้า นะครับ งวดต่อไปนี้นะถ้าจำไม่ผิดได้ยินเขาว่าเขาว่าเป็นหวยสัญจรใช่ไหมเอ่ย นะถ้าเป็นหวยสัญจรนี้เกิดความมั่นใจมากเลยพี่น้องนะ ตั้งแต่สมัยเขียนลายมือแต่ก่อนเขาเรียกว่าเจ้าพ่อหวยสัญจรนี่แหละนะ อ่ะ ใคร อ่าใครเห็นตัวเต็มแล้วนะ เราพิมพ์มาสิ <laughs> อ่ะใครอยากเห็นตัวเต็มอ่าใครยังไม่เห็นนะครับอ่ะ เห็นแล้วเออคุณสมพรอ่านว่าอ่านผิดหรือเปล่า คุณ สมพรเนี่ยเนาะ นะครับเห็นแล้วโอ้ ก็แสดงว่าอยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์ไม่งั้นก็อยู่ในกลุ่ม เฟซนะหวยใบฟ้าเพราะอาจารย์ไม่ได้ทำหวยใบฟ้า นะเพื่อง่ายต่อการ เล่น ถ้าอาจารย์มั่นใจคือจะมาทำแบบใบแบบนี้ถ้าหวยใบฟ้ามันจะมีตัวเด่นสองตัวบนล่างนะบางคนอาจจะจับจุดยาก อาจารย์ก็เลยเอาตัวที่มันเข้ามาแน่นอนนะก็คือตัวเดียวฟันเป็นตัวเดียวก็คือเป็นแบบนี้นะครับ นะเห็นแล้วนะก็แสดงว่า เห็นอยู่ใส่แล้วคุณแม่น ชุดเต็มเนาะ นะครับชุดเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้น บางคนไม่เห็นก็จะรวมไปทั้งออมสินเลยเนาะนะครับนะเพื่อ จะได้ไหมมันก็จะใกล้ใกล้สิ้นเดือนบางทีอาจจะไม่มีเวลาเอามาให้เพราะนั้นก็ ก็ แคปไว้นะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะ ไปส่งสินค้าให้ลูกค้าต่างจังหวัดอาจจะไม่มีเวลาสะดวก นะครับ เดือนกันยายิ่งยุ่งยากนะครับเพราะเตรียมของทำบุญ วันเกิดนะครับ อ่ะออมสินว่ายังไม่ได้ลงในกลุ่มนะครับนะลงแต่ในกลุ่มเฟซนั่นแหละแต่ว่าในกลุ่มไลน์ยังไม่ได้ลง นะครับอ่ะ ออมสินนะครับวิ่งรูดห้าเน้นที่ห้าศูนย์ ห้าสองตามนี้แต่ตัวเจาะในสี่หางก็มาเล่นทุกตัวตนนะครับ ไปกับ ทั้งบนทั้งลม นะครับ ทันเนาะ ส่วนรัฐบาลนะครับตัวเต็ม นะ เก้านะครับอาจารย์เน้นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด ลอตเตอรี่อาจารย์รูด <laughs> ลอตเตอรี่อาจารย์รูดไม่เอาตัวเดียวคือเก้าเก้าแม่พี่น้อง เนี่ยนี่คือลอตเตอรี่เนี่ย ใครอยากดูบ้างเนี่ย ลอตเตอรี่นี่ไม่เอาเฉพาะเก้าเก้าอ่ะจากเก้าศูนย์เนี่ยเดี๋ยวใครอยากดูเนี่ยบ้าหน่อย แต่ไม่เอาเดี๋ยวกสิว่า โมอีกเดี๋ยวจะให้ดูนะเล่นอย่างละสองเพราะชุดละห้าใบได้พี่น้อง เนี่ยชุดละห้าใบได้เนี่ยอันนี้เก้าศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้ทีละตัวก็ได้ นะเก้าศูนย์ นะ เก้าหนึ่ง ความมัดมีความมั่นใจนะ นะครับ เก้าหนึ่ง เล่นทุกตัว นะ บ่แม่นว่าให้ซื่อๆเด้ จัดให้เบิ่งพร้อมเก้าสอง นะถือว่ารูดนะนะครับ เก้าสามนะ อาจารย์ ลงทุ่มทุนสร้างมากเมื่อนี้เก้าสี่ เห็นว่า อาจารย์ขึ้นหลายแต่เมื่อเป็นโจขายลอตเตอรี่กับชีวาอีก <laughs> อามาเมื่อเช้าเนี่ยมาส่งเจ้าหนึ่งนะเขามาตั้งแต่หลังหวยออกเลยสามวันสี่วันเก้าห้าเห็นไหม อาจารย์รูดไม่เอาเฉพาะเก้าเก้าอ่ะเก้าหก แต่แปดเก้าเจ็ดมันมันมีเก้าเจ้าเดียวเนี่ย หาไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มเนี่ยเก้าเจ็ด เก้าแปดเห็นไหม ไม่ได้เฉพาะเก้าเก้าอาจารย์ไม่เอา รูดนะ นะครับ ว่าสันมันเจ้าสิบ่จัดอยู่บ่เนี่ยทุ่มทุนสร้างไว้เท่าใดหกใบชุดหนึ่งมันก็หกร้อยห้าสิบแล้วพี่น้อง นะอยู่นี้ เก้ากับแปดสิบเจ็ดใบ สิบเจ็ดชุด นะสิบเจ็ดชุดคูณไปตัว <laughs> จริงๆมันต้องชุดละสองเนาะเพราะมันขาดเก้าเจ็ดอยู่เดี๋ยวจะไปหาซื้อใส่แต่เป็นเป็นตัวเน้นด้วย ไม่มีนะครับขาด ลองเอาไปเบิงนะ นะครับมักชอบ นะเลขวิ่งเงินล้านก็จะรู้ว่ามันเข้าดีเดินดี นะครับเล่นว่าใดก็ มีเปอร์เซ็นต์อ่านก็วิ่งได้พี่น้องนะ วิ่งอย่างเดียวนะ เอาประมาณนี้แหละครับวันนั้นก็ฝาก นะครับผลิตภัณฑ์ ของอาจารย์นะครับนะ เนี่ยได้เห็นก้อนมูนะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในบริษัทนะครับได้เห็นแนวทาง ก่อนใครเขาสำหรับห้องที่สั่งซื้อแนวทางนะ ห้องอื่นอาจจะเห็นช้าเพราะว่า อันนี้มันมีตัวตนเพราะอาจารย์คัดกรองมันมีตัวตนหนึ่งมีชื่อที่อยู่ นะครับในการจัดส่งสินค้ามีเบอร์ตรงเบอร์โทรนะก็เอามาเข้าในห้อง พวกนี้นะครับเนี่ยจะซื้อ นะและที่สำคัญบอกแอดมินว่า นะสั่งซื้อสินค้าแล้วขอเข้าห้องแนวทางของอาจารย์นะครับ นะเพราะนั้นอาจารย์ไม่ได้มาไล่ดูปันใดในเพจนี้นะครับเพราะติดแดงนะครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยเจอกัน นะครับในอาทิตย์หน้านะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังกันทุกคน โชคดีสวัสดีครับ